นี่คุณทำไมชอบทำตัวให้ดูน่ารันทดเนี่ยฮะ
นี่ คุณแค่แกล้งทำเป็นมองไม่เห็นแล้วก็ไปตามทางของตัวเองไม่ได้หรือไง
<laughs> นี่หวังว่ารอบเนี้ยคงไม่กระโดดให้รถชนอีกนะ
อีบ้า
คือรถ
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ว่าคุณไปขโมยลูกค้ามาหรอกใช่ไหม ฉันไม่อยากโดนจับข้อหาสมรู้ร่วมคิดด้วยนะ
ก็แล้วแต่นะ พอรถรอบสุดท้ายมันไปหมดแล้วอ่ะ ไม่ไปก็ตามใจ
ไปสิ
One step 다가와줘 I can't love.
ไปลงรถ
ไม่ใช่ว่าคุณจะพาฉันไปส่งโรงแรมเหรอคะ ที่นี่ที่ไหนอะ
ฉันว่าฉันจะอยู่ที่นี่ดื่มไวน์สักพักอ่ะ คุณจะเอาสักแก้วไหมล่ะ หรือถ้าคุณอยากกลับโรงแรมก็ หารถกลับเองนะ ผมไม่ไปส่ง นี่คุณดื่มไปแก้วเดียวเองนะเนี่ย เมาแล้วเหรอ
ที่จริงแล้วฉันน่ะ ดื่มเก่งมากเลยนะ ช่วงนี้อ่ะ เหมือนฉันทำอะไรก็รู้สึก โดดเดี่ยวทุกทีเลยอ่ะ คุณเป็นคนแรกที่บอกกับฉันว่า ไม่เป็นไร
ตายสิ เฮ้ยผมนี่เสน่ห์แรงจริงๆเลยนะเนี่ย มีผู้หญิงกี่คนต่อกี่คนไม่รู้ที่ต้องร้องไห้เพราะผม แต่คุณเป็นคนแรกนะ ที่ร้องไห้เพราะคำพูดผม แล้วก็เป็นคนแรก ที่ร้องไห้ต่อหน้าผมและสวยที่สุด
เดี๋ยวฉัน
คุณไหวเหรอ เฮ้ย คุณ
One step 다가와줘 I can't
FlexTV, an exciting world of trending dramas.